เทศกาลมะม่วงอกร่องทองกลับมาแล้ว ปีนี้พิเศษยิ่งกว่าเดิม เพราะว่า Swensen's เขาจัดเต็มด้วยมะม่วงสด นี่เป็นครั้งแรกของ Swensen's เลยก็ว่าได้ ได้กินมะม่วงสดๆ คืออร่อยฉ่ำว้าวมาก และในฤดูกาลนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่มาพร้อมข้าวเหนียวใบเตยหอม และสาคูต้นแท้ๆ เป็นอะไรที่หากินได้ยากมาก บอกเลยว่าถ้าทุกคนได้กินนะอร่อยตราตรึงทุกสัมผัสแน่นอน วันนี้เราสั่งดูโอมะม่วงบิงซู เสิร์ฟมาแบบอลังการน่ากินมาก มีบิงซูเกล็ดหิมะรสเนียนนุ่มโปะด้วยเนื้อมะพร้าว เสิร์ฟพร้อมมะม่วงน้ำดอกไม้สดแบบฉ่ำๆ และมีไอศครีมมะม่วงอกร่องทองชิ้นเต็มคำ และยังมาพร้อมซอสกะทิอบควันเทียนหอมๆราดลงไปให้ฉ่ำกลิ่นหอมละมุนแบบไทยแท้ และยังมีวัฟเฟิลกรอบที่กินเข้าไปแล้วเคี้ยวเพลิน กินทุกอย่างรวมกันนะเข้ากันแบบดีมาก ทุกคำคือความอร่อยสดชื่น มะม่วงน้ำดอกไม้สดๆหวานหอม ไอศครีมมะม่วงอกร่องทองก็เข้มข้น เอาดีๆไอศครีมรสมะม่วงก็คือว้าวแล้วนะ แต่พอกินคู่กับมะม่วงสดเข้าไป โอ้ยคุณน้ามันอร่อยเกินต้านมาก ฤดูกาลนี้ต้องมีกลับมาซ้ำอย่างแน่นอน และที่พิเศษกว่านั้นคือ ครั้งนี้ Swensen's เขาจับมือกับศิลปินระดับตำนาน นั่นก็คือฮายอาภาพรนครสวรรค์
ชอบไหมมะม่วง
ที่ได้มาสร้างสีสันในเทศกาลมะม่วงครั้งนี้ สนุกและอร่อยยิ่งกว่าเดิม มา Swensen's รอบนี้รับรองกินไปเต้นไปแน่นอน ทุกคนสามารถไปเต็มอิ่มกับเทศกาลมะม่วงอกร่องทองที่ Swensen's รีบมาลิ้มลองก่อนหมดเทศกาล ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ไปอร่อยกันได้ที่ Swensen's ทุกสาขา แต่ว่าเมนูมะม่วงสดจะมีแค่บางสาขาเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากมาลอง แนะนำให้เช็คสาขาที่มีเมนูนี้กันก่อนนะ
หอมอร่อยละมุนลิ้น